เอามา นี่มันของฉันนะ เอามาเดี๋ยวนี้เลย
ของป้า อันนี้ของป้า
ไม่ได้ ฉันบอกว่าไม่ได้ นี่มันของฉัน ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ย
ฉันไม่ได้ทำนะ ป้าล้มไปเองนะป้าโอ๊ยฉันไปก่อนละ
อย่าเอาของป้าไปเลย อันนี้มันมีค่าสำหรับป้ามากเลยนะหนู
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
ขอป้าเถอะ
เฮ้ยคุณเดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ยคุณป้าครับทุกคนครับ
คุณคนนี้ก็จะมาแย่งของของป้า
ฝน ไอ้ถุงเนี้ยผมเป็นคนให้ป้าเขาไปเองคุณมาแย่งป้าเขาทำไมเนี่ย
ไม่ได้ ให้ไม่ได้เด็ดขาด
ให้ป้าเขาไปเถอะมันเป็นแค่ขยะแค่นั้นเองคุณจะมาหวงทำไมเนี่ยปกติไม่เห็นหวงขยะแบบนี้เลยให้ป้าเขาไปเถอะป้าเขาจะได้เอาขยะเนี่ยเอาไปขายจะได้ซื้อข้าวกิน
เฮ้ยอันนี้ไม่ถูก8 2 5ไม่ถูกอีกแล้ว2 6โอ้ยนี่ก็ไม่ถูก6 2 2 8ฉันถูกรางวัลนะฉันถูกรางวัลที่2อ่ะเฮ้ย500,000 500,000เลยนะฉันถูกรางวัลนะทำยังไงดีอะฉันจะทำยังไงดีโอ้ยคิดสิฝนคิดทำยังไงดี ฉันต้องไปขึ้นรางวัลฉันต้องไปขึ้นรางวัลฉันต้องไปขึ้นรางวัลฉันจะไปยังไง ถ้าฉันไปขึ้นรางวัลคนเดียวฉันก็ต้องโดนมิจฉาชีพเอาเงินฉันไปแน่เลยฉันต้องหาเพื่อนฉันต้องหาคนไปคุ้มกันฉัน ใครดีใคร โทรหาฝ้าย ฝ้าย รับสิรับ ฮัลโหลแก แกไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะฉันไม่ได้จะบอกฉันถูกรางวัลนะแกฉันถูกรางวัลที่2ฉันได้500,000แต่แกพาฉันไปหน่อยนะฉันกลัวฉันกลัว แกพาฉันไปหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะไปรับแกเลยแล้วเดี๋ยวฉันให้ค่าจ้างแกเลยแกอยากได้เท่าไหร่เดี๋ยวฉันให้แกได้เลย โอเคนะเดี๋ยวฉันจะรีบไปรับแกเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย ได้รางวัลแล้ว ทำไงดีนะ นี่แกเดี๋ยววันนี้แกอยากกินอะไรล่ะแกสั่งเลยเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงแกเอง ตอบแทนแกที่แกไปคุมกันฉันตอนที่ฉันรับเงินนะแก
แกอะโชคดีจังเลยเนาะฉันอะ อยากโชคดีแบบนี้บ้างจัง นี่ว่าแต่แฟนแกรู้เรื่องยังไง
จะให้มันรู้ไม่ได้เลยนะแกถ้ามันรู้นะมันจะไม่ให้เงินเดือนฉันใช้อ่ะมันยิ่งขี้งกอยู่ด้วย
จริงด้วยอีมนุษย์ผัวมันชอบเป็นแบบเนี้ยแหละโอ๊ยแกก็ซ่อนเงินไว้ดีๆล่ะไม่งั้นเดี๋ยวมันรู้เข้าเข้าใจป่ะ
ได้แกแต่ฉันต้องรีบกลับไปแล้วต้องรีบซ่อนเงินก่อนที่มันจะกลับมาจากที่ทำงาน
ว่าแต่วันนี้ฉันจะกินอะไรก็ได้นะ
จัดไปเลยแก สั่งเลย
น้องคะขอเมนูหน่อยค่ะ ฉันขอจับเงินหน่อยนะ
ได้แกสั่งเยอะๆเลยนะวันนี้ร้านนี้อร่อยและแพงมากเลยแก กลับบ้าน โอ๊ย ดีใจจังเลยอะได้เงินตั้ง500,000ชาตินี้จะใช้หมดไหมเนี่ย แต่ว่าฉันต้องเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนดีอะ ซ่อนตรงไหนดีอะเดี๋ยวผัวตัวดีฉันมันรู้อะ มันต้องไม่ให้เงินฉันแน่เลยอะ ตรงไหนดีอะ เฮ้ยมันกลับมาแล้วเหรอเอาไงดีอะ ถุงขยะ มันไม่มีทางรู้แน่เลยเพราะว่าเป็นถุงขยะ ไว้ตรงนี้แหละซ่อนมันไว้ตรงนี้แหละ
ฝน ทำอะไรอยู่เนี่ยเปิดประตูแล้ว โอ้ย นี่ฝน คุณทำอะไรเนี่ยผมเรียกตั้งนานแล้วทำไมไม่มาเปิดประตูให้อ่ะ
เออ อ๋อพี่ฉันปวดท้องอีกแล้วอะฉันปวดท้องฉันท้องเสียฉันมันปวดท้องมากๆเลยอะพี่ เดี๋ยวฉันจะไปเข้าห้องน้ำอีกรอบนึงนะฉันปวดท้องอีกแล้วอะ ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่นะ
อะไรวะ ปวดท้อง ทำไมมายืนตรงนี้อ่ะ โอ้ยกลับมาเหนื่อยๆนี่ก็โอ้ยยังเจอเรื่องอะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ เฮ้ย ถุงอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันขยะนี่ โอ้ย ฝนนะฝน อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยทำไมไม่ทำงานบ้านเลยขยะก็ไม่เอาไปทิ้ง โอ้ยเรากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆเนี่ย ก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้เนี่ยแล้วมาทิ้งที่โต๊ะทำงานด้วยโอ้ เงี้ย ทิ้งก็ได้วะ โอ้ย
แล้ววันนี้ไม่มีขวดเลยอะ อ๋อพ่อหนุ่มอันนี้จะทิ้งเหรอจ๊ะป้าขอได้ไหม
อ๋อ ใช่ครับผมจะทิ้งแต่ว่ามันมีแต่ขยะนะครับป้าผมไม่ได้แยกไว้อะ
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวป้าไปแยกเอง
อ๋อได้สิครับ เชิญครับ
ใจมากนะจ๊ะพ่อหนุ่ม
ครับป้า น่าสงสารจัง
พี่เห็นถุงขยะที่อยู่ในห้องฉันไหมอะ
เห็นสิที่โต๊ะทำงานฉันใช่ไหม
ใช่อยู่ไหน
ฉันให้ป้าไปแล้วเพราะว่าเธอเนี่ยทำไมถึงเอาขยะไปไว้ใต้โต๊ะทำงานฉันอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยทำไมไม่หัดทำงานบ้านบ้างฉันต้องคอยเก็บคอยตามให้ตลอดเลยเนี่ย
โอ๊ยหยุดบ่นสักทีเถอะอยู่ไหนล่ะ
ให้ป้าเขาไปแล้ว
เขาไปทางไหนเนี่ยพี่
นู่นน่ะเดินไปทางนู้นนู่นแหละ
โอ๊ยพี่นี่มันไม่ได้เรื่องเลย
อะไรวะ ขยะก็ทิ้งให้ เก็บให้ทุกอย่างแล้วมาด่าอะไรวะเนี่ย ผิดอะไรวะงง เฮ้ย โอ้ รู้งี้ไม่มีเมียดีกว่า โอ้
เห็นไหมฉันบอกแล้วไงว่าให้ก็ให้ไม่ได้ไง เนี่ยเงินตั้ง500,000จะให้คนเก็บขยะไปได้ยังไง
งั้นถ้าอย่างนั้นขวดตรงเนี้ยป้าขอนะ
อยากได้ก็เก็บไปเลยป้า เก็บเอาเลย
ขอบใจนะหนู
เนี่ย ทำเป็นนิ่งเลยนะ ถูกหวยก็ไม่บอกฉัน แบบเนี้ยคิดจะมุบมิบเหรอ
ก็ถ้าพี่รู้อะพี่ก็ต้องไม่ให้เงินเดือนฉันนะสิ
ก็ใช่ไงแกมีเงินเยอะขนาดนี้ฉันจะให้เงินเดือนแกทำไมถ้างั้นต่อไปนี้เนี่ยฉันก็จะไม่ให้เงินเดือนแกเพราะว่าแกเนี่ยมีเงินเยอะอยู่แล้วไปแหละ
ไม่ได้นะเว้ยแกต้องให้เงินเดือนฉันเหมือนเดิมนะแกจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะโอ๊ยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะรอฉันด้วย